สวัสดีค่ะหมอเมศรีคเนชาเองนะจ๊ะอ่ะมาใครแล้วต้องขออภัยนะถ้าเกิดว่าใคร ลงพอดีพิมพ์หัวข้อผิดนิดนึงนะคะแต่ว่าในคลิปเป็นของชาวราศีกันนะจ๊ะวันนี้จะเป็นการเงินครึ่งปีหลังนะคะของชาวราศีตุลนะคะชาวราศีตุลคนที่เกิดในช่วงวันที่17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนการเงินครึ่งปีหลังเป็นยังไงกันบ้างนะคะเป็นยังไงกันบ้างมาดูกันนะจ๊ะ โอมสกเนสายะนะมะหาขอความแม่นยำจงบังเกิด การเงินครึ่งปีหลังนะ ครึ่งปีหลังนะคะเป็นยังไงกันบ้างนะ เลือกไพ่ก่อนเลือกไพ่ก่อน เอาใบนี้ไพ่กองที่สอง ตัดกองไม่ได้ไม่ใหญ่ดี มันจะได้ไม่เยอะ นะอ่ะมา การเงินของชาวราศีตุลนะคะจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับครึ่งปีหลังนะคะคนที่เกิดในช่วงวันที่17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ อย่าหลงไหลในกิเลส จนเกินไปทำให้ สูญเสียทรัพย์โดนหลอกได้ง่ายด้วยความละโมบต้องใช้คำนี้นะต้องใช้คำนี้นะเพราะบทสรุปการเงินของชาวราศีตุล คือถูกหลอก ด้วยกิเลส ด้วยกิเลสด้วยความละโมบโลภมาก นะคะ อารมณ์ประมาณว่าเอาเงินลงทุนตรงนี้ดิเดี๋ยวจะได้นั้นเพิ่มขึ้นมาร่วมเล่นอันนี้กันไหมมันจะได้อันนี้เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะผลตอบแทนนู่นนี่นั่นระวังนะอันนี้คือการถูกหลอกนะ นี่คือการถูกหลอก แล้วก็อีกแง่หนึ่งใบนี้นะคะบทสรุปเนาะมันอยู่ใบบทสรุปเนาะ ใบนี้นะคะบอกถึงบูชาพระราหูนะคะอยากการเงินดีอยากมีโชคลาภต่อเนื่อง ตั้งแต่ กรกฎาคมเป็นต้นไปหาวันที่ดีไปบูชาพระราหูนะไปขอพรไปไหว้นะโชคลาภการเงินให้เราไหลลื่นนะ ชาวราศีตุลนะ มาเริ่มที่ใบแรกหน้าไพ่ชัดเจนเกี่ยวกับความผิดหวังในเรื่องของตัวเงิน เงินถ้าเรารออยู่ หรือสิ่งที่เราทำและคาดหวังต้องได้นู่นได้นี่ได้เท่านั้นเท่านี้ผิดหวังนะคะ ลูกหนี้บอกจะใช้คืนให้ผิดหวังนะคะจะไปกู้หนี้ยืมสินธนาคาร ค่ะคิดว่าจะได้ผิดหวังนะคะ หรือได้ไม่ตามจำนวนที่เราต้องการนะคะสิ่งสำคัญใบนี้นะคะอย่าทำตัวเป็นใหญ่ นะคะหัดฟังคนใกล้ตัวบ้างนะคะการเงินมันจะเวลามันมีปัญหานั่งคุยกันดีกว่าอย่าทะเลาะกันนะคะอ่ะต่อนะคะ ใบนี้คือนั่งแท่นบัลลังก์สิ่งหนึ่งที่มองเป็นเพราะตัวเราฟุ่มเฟือยไม่รู้จักพอ นะคะที่ติดขัดมีปัญหาการเงินช็อตเป็นเพราะตัวเราฟุ่มเฟือยไม่รู้จักพอเพราะฉะนั้นเดือนตั้งแต่ครึ่งปีหลังเป็นต้นไปต้องรู้จักเก็บรู้จักอดออมบ้างนะคะต้องรู้จักเก็บรู้จักอดออมบ้าง มีคิดว่าตัวเองแบบ ไม่ได้ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยใบนี้ไม่รู้จักพอไม่รู้จักพอเพียงนะคะต่อไปใบนี้นะคะหาทำประเภทพวกหาทำหาลงทุน หาเสี่ยงอยากลอง เผื่อแบบต่อยอดเงินได้หรือมันแบบทำให้รายได้เราดีขึ้นอะไรเงี้ยพวกหาทำต้องใช้คำนี้นะพวกหาทำไม่ work นะครึ่งปีหลังหน้าไพ่คุณไม่ค่อยโอสักเท่าไหร่ต้องบอกเลยนะคะสำหรับชาวราศีตุลจะลงทุนอะไรก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีๆนะคะนะ อันนี้เขาเรียกว่าเหมือนแบบเบื่อ และอยากหาความแปลกใหม่หน้าไพ่เบื่อด้วยกันทั้งคู่นะคะอยากหาความแปลกใหม่ ลงทุนทำสุดท้ายนะใบนี้คือผิดหวังเสียใจมองได้ขาดทุน นะแล้วดูดิไพ่คุณผิดหวังออกมาถึง2ใบ หน้าไพ่บอกถึงความผิดหวังถึง2ใบเพราะฉะนั้นการเงินครึ่งปีหลังไม่ work เลยมันทำบุญทำทานสวดมนต์พระคาถาบทเงินล้านนะคะชอบเสี่ยงจริงเนาะ ไม่สนใจวัดดวง ต่อให้ใครเตือนอะไรก็ไม่ฟังหมอดูทักก็ไม่สนอยากลงทุนอยากลอง จัดไปไม่ห้าม <laughs> จัดไปไม่ห้ามนะคะใบนี้เหมือนไม้หลักปักขี้เลนอะไรไม่ชัดไม่ คือการเงินไม่แน่นอนนะการเงินไม่แน่นอนไม่มั่นคง คุณยังโชคดีนะคุณยังมีหุ้นส่วนหรือเพื่อนหรือคู่ที่ดี นะคะ ที่เขายังคอยให้คำปรึกษา คุณได้หรืออาจจะเป็นที่ระบายก็ได้อีกแง่หนึ่งใบนี้ถ้าทำธุรกิจนะเกี่ยวกับค้าขาย นำจากฝั่งเพื่อนบ้านมาขายในไทยหรือฝั่งเราไปขายเพื่อนบ้านก็มีโอกาสนะเพราะใบนี้คือเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศนะคะโซนเอเชียก็ได้ไม่ต้องไปไกลนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่การเจรจาการติดต่อสื่อสารมีโอกาสไปทิศทางที่ดีนะคะแต่การลงทุนยังไม่อยากให้ลงทุนเยอะถ้าจะทำจริงๆนะจ๊ะสุดท้ายแล้วนะคะการเงิน ครึ่งปีหลังของชาวราศีตุลก็ มันอยู่บนพื้นฐานของความ ละโมบโลภมากถ้าละโมบโลภมากเกินไปก็ระวังการถูกหลอก แต่อีกแง่หนึ่ง อยากได้เงิน อยากมีเงินเข้าอยากมีโชคลาภ บูชาพระราหูนะคะทุกวันพุธนะทุกวันพุธและกลางคืนด้วยหาวันที่ดีพุธไหนก็ได้หาวันที่ดีนะคะไหว้บูชานะคะ ก็ฝากด้วยนะคะถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็ที่สำคัญกดกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมมาติดตามที่เพจด้วยนะคะเราจะมีไลฟ์สดทุกวันคุณสามารถเช็คดวงตรวจดวงได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่สำคัญเรามี LINE แอดด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีลิงก์ตรงรายละเอียดนะคะก็สามารถกดลิงก์เข้ามาเช็คดวงใน LINE แอดได้นะจ๊ะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะแล้วพบกันคลิป หน้า บ๊ายบาย